เวลาเรามองกระจก บางทีเราไม่ได้อยากดูเด็กลง เราแค่อยากเห็นตัวเองคนเดิมกลับมาอีกครั้ง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ครั้งสำคัญที่ไม่ได้เริ่มจากความสวย แต่เริ่มจากหัวใจที่อยากกลับมาเป็นตัวเอง W Plastic Surgery Hospital ครั้งแรกที่เจอคุณแหม่ม สิ่งที่หมอรู้สึกเลยคือ เขาไม่ได้มาเพราะอยากเปลี่ยนตัวเอง แต่เขามาด้วยความรู้สึกว่าตัวเขาค่อยๆ หายไปจากกระจก และอยากจะได้ตัวตนที่รักกลับคืนสำหรับหมอ นั่นคือความงามที่ลึกที่สุด
ปีนี้ก็แซยิดแล้วนะคะ 60 ปีแล้วก็เริ่มเห็นปัญหามากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแก้มนะคะแก้มตกหย่อนคล้อยเนี่ยนะคะแล้วก็ปัญหาที่คอนะคะเคยอ้วนมาก่อนแล้วพอน้ำหนักลงไปเยอะๆเนี่ยก็อาจจะทำให้ผิวลงเนี้ยจะมีร่องรอยมีรอยริ้วรอยเยอะอะไรเงี้ยค่ะประกอบกับว่าช่วงนี้น้ำหนักลงเยอะด้วยลงไปเป็น10 กว่ากิโลอะไรเงี้ยค่ะก็จะทำให้ชั้นตาเนี่ยมันมาตกแล้วก็ชั้นตาก็จะเป็นหลายๆชั้นไขมันในรอบดวงตานี่ก็หายไปอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นปัญหาทำให้ตาดูไม่สดใสนะคะอาจจะส่วนหนึ่งก็คือตามวัยด้วยอะไรเงี้ยค่ะถุงใต้ตาเนี่ยก็มีปัญหาแล้วเพราะว่าช่วงนี้นะคะจะดูลึกเวลาแต่งหน้าเนี่ยก็จะเห็นเป็นรอยลึกก็อยากจะมาแก้ไขปัญหาในเรื่องของชั้นตาด้วยค่ะ
ในเคสของคุณแหม่ม แพทย์เลือกออกแบบใหม่โดยเคารพเอกลักษณ์ใบหน้าเดิม หมอจึงเลือกออกแบบให้คืนรูปหน้าเดิมมากกว่าปรับเปลี่ยน
คือตอนนี้กระดูกหน้าฝั่งขวาค่ะ <coughs> มันกว้างกว่าค่ะ ข้างซ้ายจะแคบกว่า เราอาจจะแบบดูดไขมันฝั่งขวา เพื่อให้ผิวมันบางลงกว่ากรอบมันดูใกล้กันมากขึ้น ที่แน่ๆคือเดี๋ยวต้องดึงคอตรงใต้เหนียงนี่ก็คือค่ะตัดผิวหนังส่วนเกินนิดนึงแล้วก็เข้าไปเย็บกล้ามเนื้อด้านหน้าให้มันชิดกันเอาไขมันตรงเหนียงออกด้วย ส่วนที่เหลือก็ใช้การดูดไขมันเอาตรงกรอบหน้าครึ่งล่างค่ะ แล้วก็ตามไปตรงกรอบหน้าด้านล่างแล้วก็เหนียงเลย
หัตถการที่คุณแหม่มเข้ารับการผ่าตัดศัลยกรรมได้แก่ ยกหางคิ้ว Indirect Brow Lift ปรับแนวคิ้วให้ยกสวย Sub Brow Lift แก้ไขหนังตาตกด้วยเทคนิคซ่อนแผลใต้คิ้ว เติมไขมันเปลือกตาบน เพิ่มความอิ่มฟู ลดเบ้าลึกบริเวณเปลือกตาบน ผ่าตัดถุงไขมันใต้ตา ซ่อนแผลไว้ขอบตาล่าง พร้อมกระชับผิวหนังใต้ตาให้เรียบเนียน Full Facelift ผ่าตัดยกกระชับใบหน้า ชั้นลึก ทั้งส่วนบน กลาง และล่าง เพื่อผลลัพธ์ที่ชัดเจน และคงอยู่ยาวนาน Neck Lift ดึงคอ กระชับผิวที่หย่อนคล้อยบริเวณลำคอ ตัดไขมันใต้คาง พร้อมกระชับกล้ามเนื้อ Submental Resection ดูดไขมันกรอบหน้าและเหนียงใต้คาง Liposuction บวก Face Tight ปรับกรอบหน้าให้คมชัด โดยการดูดไขมันผิวชั้นตื้น เพื่อให้ผลลัพธ์ของการดึงหน้าชัดยิ่งขึ้น ทุกขั้นตอนต้องอาศัยความชำนาญระดับสูง เพราะสิ่งที่แพทย์กำลังฟื้นฟูไม่ใช่แค่รูปหน้า แต่มันคือความรู้สึกของการเป็นตัวเองที่กำลังกลับคืนมา
หน้าหายไปเลย
หน้าเล็ก <laughs> หน้าเล็กนิดเดียวเอง
ก็เวลาผ่าตัดดึงหน้าผิวมันได้รับการยกขึ้นนะคะ ก็คือเราตัดเข้าไปในชั้นใต้ผิวหนัง คือชั้นไขมันใต้ผิวหนัง แล้วก็ยกผิวหนังดึงขึ้น ความตึงแล้วก็การยกผิวหนังขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้รูขุมขนมันเล็กลงกระชับขึ้น แล้วก็ในกรณีของคุณแหม่มก็เติมไขมันด้วยนะคะทำให้ผิวมันดูละเอียดขึ้นดูคุณภาพผิวดีขึ้นนะคะ
หลังจาก1เดือนนะคะก็เห็นกรอบหน้าชัดขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ริ้วรอยนะคะที่คอนะคะที่เก็บไปนะก็เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไม่เห็นริ้วรอยแล้วนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ชั้นตานะคะก็เก็บได้เรียบนะคะแทบจะไม่เห็นแผลเป็นเลยค่ะ
คุณแหม่มได้รับการดูแลด้วยหัตถการเฉพาะทางหลายจุด ออกแบบโดยทีมแพทย์ เพื่อให้คงเอกลักษณ์ และเสริมความอ่อนเยาว์อย่างเป็นธรรมชาติ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพื่อเปลี่ยนแปลงใคร แต่เพื่อให้เธอกลับมายิ้มให้ตัวเองได้อีกครั้ง
วันนี้ให้ช่างแต่งหน้าแต่งหน้าให้เพื่อออกงานกับคุณอ้วนรีเทิร์นนะคะ วันนี้จะไปงานประกวดนางงามหน้านางสาวไทยค่ะ ก็มาแต่งหน้าวันนี้มาแต่งหน้าแบบเต็มๆเลยเนี่ยแต่ว่าช่างบอกแต่งหน้าง่ายขึ้น แล้วก็ดูเรียบเนียนขึ้น
ความสวยที่แท้จริงไม่ใช่การดูอ่อนวัยที่สุด แต่คือการที่คนไข้รู้สึกว่า เขายังเป็นตัวเอง แต่ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด และเวลามองกระจก เขายิ้มให้ตัวเองได้อีกครั้ง ศัลยกรรมที่ดีไม่ใช่แค่เรื่องความสวย แต่มันคือการช่วยให้ผู้หญิงคนหนึ่ง กล้าหันมายิ้มกับตัวเองอีกครั้งด้วยความอ่อนโยน และความเข้าใจในคำว่าตัวตนอย่างแท้จริง W Plastic Surgery Hospital ศิลปะของการผ่าตัดที่เชื่อในความสวยที่เป็นคุณ